ค่ะ สวัสดีค่ะ เห็นถามกันเข้ามาเยอะเลยนะคะสำหรับการเข้าใช้งาน ในเว็บไซต์ของครูดีของแผ่นดินนะคะสำหรับคุณครูที่เริ่ม ให้เด็กๆทำกิจกรรม Be Internet Awesome นะคะ แล้วจะส่งเกียรติบัตรใช่ไหมคะ วิธีการง่ายมากนะคะ คุณครูเข้าไปที่เว็บไซต์นะคะของครูดีของแผ่นดินนะคะ พิมพ์เข้าไปตรง Google ก็ได้ หลังจากที่คุณครูเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ของครูดีของแผ่นดินแล้ว นะคะ ให้คุณครูคลิกเข้าสู่ระบบค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะคลิกเข้าสู่ระบบ ถ้าเรายังไม่ได้เป็นสมาชิกให้คุณครูสมัครสมาชิกก่อนนะคะ พอสมัครสมาชิกเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะ มี ให้เรากำหนด user password เพื่อที่จะ เข้าสู่ระบบในการใช้งานนะคะ จากนั้นให้เราคลิกตรงนี้เข้าสู่ระบบ นะคะ พอเราเข้ามาสู่ระบบนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าแรกเขา จะสังเกตว่าในหน้าแรกของเขาเนี่ยจะเป็นข่าวสารนะคะ เป็นประชาสัมพันธ์ภาพรวมๆนะคะ แล้วในหน้าเว็บไซต์มูลนิธิครูดีของแผ่นดินเนี่ยให้เราคลิกตรงนี้ค่ะ ร่วมโครงการนะคะ